อ่ะพูดวันนี้พูดหัวข้ออธิบายก็ว่า activate carbon เลยเนาะ activate carbon activate carbon เพราะฉะนั้นถ้าใครจะหยิบถ่านมาสักชิ้นหนึ่ง ถ้าจะหยิบถ่านมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย นี่ นี่คือถ่านนะถ่านไม้ไผ่ดำๆเนี่ย ถ้าจะหลุดปากไปว่านี่คือ activate carbon ต้องคิดให้หนักเลย อย่าได้หยุดปากไป พูดแบบหยาบๆหรือพูดแบบตรงๆเพื่อให้เข้าใจง่ายคืออย่าอย่าหลุดปากพูดไปแบบพล่อยๆเลย ให้พูดว่านี่คือถ่านไม้ไผ่ที่เผาด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ว่าไป ด้วยวิธีไหนอะไรก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันแล้วแต่ภูมิปัญญานี่คือถ่านไม้ไผ่ที่เผาด้วยอุณหภูมิสูงนี่คือถ่านไม้ที่เผาด้วย มาแต่ปู่ย่าตายายนี่คือถ่านกะลาที่เผาด้วย กรรมวิธีอย่างนี้แต่ปู่ย่าตายายมา ก็แล้วแต่ชนิดของ วัสดุที่เอามาเผาไม้ไผ่ไม้กะลา ข้าวโพดซังข้าวโพดก็แล้วแต่ แต่ถ้าหยิบมาแล้วเนี่ยหยิบมาให้เขาดูแล้วพูดออกไปเนี่ย เราบอกว่านี่คือ activate carbon เนี่ยต้องคิดให้หนักเลยเพราะว่าคำว่า activate carbon เนี่ยมีนักวิจัยหรือมีนักคิด เขาคิดขึ้นมาว่าทำยังไงถ่านที่เนี้ยถ่านอิตาพีบ้ามันเผาเนี่ยเนี่ย เวลาส่งไปวิเคราะห์ทดสอบให้ดูว่ามันดูดซับไอโอดีนได้เท่าไหร่มีใบรับรองมาเลยว่า ได้สามร้อยสามสิบสามมิลลิกรัม ต่อกรัมเต็มที่แล้ว ยังไงก็ได้เนี่ยสามร้อยสามสิบสามก็ เนี่ยจนมีเศษสามร้อยสามสิบสามของญี่ปุ่นได้สามร้อยสองมีติ่งสองมิลลิกรัม มีติ่งสองดีไม่มีติ่งหนึ่งแต่ว่าไม่โหดร้ายไปจนสองจุดเท่าไหร่ เป็นตัวเลขอยู่ในหน่วยไม่มีทศนิยมหลัง ครับ มีนักวิจัยนัก วิเคราะห์นักทดลอง คิดขึ้นมาว่าทำไงถึงจะให้ถ่ายแต่ผีบ้าเนี่ยยกตัวอย่างให้มันตรงๆใกล้ๆเลย ทำไงถึงจะให้ถ่านอิตาพีบ้าที่แกเอาไปทดลองแล้วเนี่ย มันได้มันดูดซับไอโอดีนได้สามร้อยสามสิบสามมิลลิกรัมต่อกรัม ทำยังไงถ่านที่นี้จึงจะดูดซับไอโอดีนได้มากกว่านี้ ได้มากกว่านี้ มากกว่าเท่าไหร่ สักสามร้อยห้าสิบ สักห้าร้อยสักพันสอง เอาไปทำยังไงเอาลุงตาเอาไปทำให้มันได้เพิ่มนี่หมดปัญญาแล้วแค่นี้ผมเนี่ยสุดยอดผมทำได้แค่นี้เต็มที่แล้วนี่ถือว่าสุดยอดภูมิปัญญาของญี่ปุ่นแล้วทำได้แค่นี้ขนาดญี่ปุ่นยังทำได้แค่สามร้อยสอง ผมทำได้สามร้อยสามสิบสามก็ถือว่าเต็มที่ของผมแล้ว ความกำลังความสามารถภูมิปัญญาผมความรู้ผมได้แค่นี้เต็มที่แล้ว แล้วนักคิด นักวิจัยก็ ตั้งสมมติฐานของเขาเองว่ามันน่าจะมันน่าจะทำให้ถ่านชิ้นนี้ ดูดซับไอโอดีนได้มากกว่านี้ทำยังไงวะเขาก็ไปคิดเพราะว่า พอเป็นเขาคิดแล้วเขาก็จะมีความคิดทาง ทางวิธีการเครื่องไม้เครื่องมือ วิธีการและเครื่องไม้เครื่องมือ ซึ่งเวลารวมเป็นภาษาของเขาเขาก็จะบอกว่ามัน ใช้เทคนิค มีเครื่องไม้เครื่องมือมี เทคนิค มีกระบวนการที่ ที่สลับซับซ้อนพร้อมกับมี เครื่องไม้เครื่องมือมีเทคนิค สูงพอ เครื่องไม้เครื่องมือสูงพอ มีความสามารถในการ เปลี่ยนถ่านมีความสามารถในการเปลี่ยนถ่านชิ้นนี้ให้มี คุณสมบัติสูงขึ้นคุณภาพดีขึ้นมากกว่าเดิม เขาก็ไปคิดได้เพราะ เพราะด้วยอะไรก็ไม่รู้เหมือนเขาคิดโทรศัพท์คิดให้ผมนั่งคุยกับพวกเราผ่านจากห้องผมไปบ้านพวกเราได้เนี่ย ไม่รู้เขาคิดได้ยังไง ปรากฏว่า เขาก็เอาถ่านชิ้นนี้ ไปสู่กระบวนการทาง มีทางวิทยาศาสตร์ ทำได้ตั้งสองสามทางอย่างทางหนึ่ง ที่ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยก็ใช้สารใช้เคมีที่มีใช้อะไรเป็นสารเคมีอย่างที่ พอเอาไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีตัวแล้วถ่านชิ้นนี้จะแตก จะแตก แตกภายในของมันนะซึ่งปกติถ่านไม้ไผ่จะมีรูพรุนมากอยู่แล้วถ้าเอากล้องส่องดูจะเยอะมาก พอเอาไปทำปฏิกิริยาแล้วรอยแตกมันจะเพิ่มขึ้นไอ้ไอ้รูพรุนเนี่ยจะจะหักเป็นแท่งเป็นแตก ไปพิสูจน์หาพื้นที่ผิวมากกว่าไอ้ตอนที่เอาไปจากผมผมส่งไปได้พื้นที่ผิวเท่านี้หนึ่งกรัม แผ่ออกมาแล้วได้พื้นพื้นที่ผิวเท่านี้ตารางเมตรแต่พอเอาไปสู่กระบวนการกระตุ้นด้วยเคมีแล้ว พื้นที่ผิวเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยกันเนี่ย จากครึ่งสนามฟุตบอลก็เป็นสนามฟุตบอลสามสนามอะไรอย่างเงี้ย จากถ่านชิ้นเดียวกัน ต่อน้ำหนักเท่ากัน แล้วขั้นต่อไปก็ลองเอาไปดูดซับไอโอดีนอยู่ ปรากฏว่าถ่านชิ้นนี้เวลาไปสู่กระบวนการผ่านกระบวนการกระตุ้นนั้นแล้วอ่ะ มันสามารถดูดซับไอโอดีนได้มากกว่าที่ผมทำก็คือมากกว่าสามร้อยสามสิบสาม มันกลายเป็นห้าร้อย แปดร้อยพันไปเลยกันนี้ ด้วยกระบวนการกระตุ้น ทางวิทยาศาสตร์ตามที่เขาสามารถคิดได้พร้อมด้วยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ สารเคมีเขามีพร้อมเขาก็เอาไปทำ แล้วพอทำได้ออกมาเขาก็ฝรั่งไม่ใช่ เราบ้านผมเขาเป็นฝรั่ง เวลาฝรั่งมันก็ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อมันก็ต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษ กระตุ้นมันก็ใช้คำว่า activity activity พอกระตุ้นเสร็จผ่านไปแล้วมันก็เป็นอดีตไป มันก็เลยต้องเป็น activate ตัดนี้ออกเป็นใส่ ed เข้าไปเป็น activate ถ่านบ้านเราภาษาฝรั่ง พอเอามาสู่กระบวนการกระตุ้นอย่างนี้มันออกมามันไม่เรียก charcoal ซึ่งปกติเรียก charcoal นะ อันนี้ฝรั่งเรียก bamboo charcoal bamboo charcoal แต่เวลาเอาไปเข้าสู่กระบวนการกระตุ้น เข้าไปเป็นถ่านไม้ไผ่ bamboo charcoal เนี่ย เวลาออกมาปุ๊บมันเรียก activated char carbon ใหม่ๆนะยุคแรกมันเรียก activated carbon เพราะยุคแรกมันไม่ได้ใช้ถ่านไม้ไผ่ มันใช้กะลามะพร้าว พอกะลามะพร้าวเริ่มไม่มีหายากมันก็เรียกถ่านเบญจพรรณคือถ่านไม้ทั่วไปเอาไปทำกระบวนการเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ได้ถ่านที่ผ่านกระบวนการกระตุ้นแล้วออกมาก็เรียก activated carbon activated carbon มีกระบวนการมีตัวชี้วัดมีมาตรฐาน มาตรฐานที่ว่าคืออันดับแรกพื้นที่ผิวไม่ค่อยพูดกันก็จะพูดว่าเฮ้ยอันนี้ไอ iodine number เท่าไหร่ เรียกไอ iodine number ก็คือค่าที่มันดูดซับไอโอดีนได้ iodine number เท่าไหร่ ถึงว่าเราจะทำเครื่องกรองน้ำจะไปหาซื้อถ่านเขาเรียกถ่าน activate ถ้าบอกไปหาซื้อถ่านชาวบ้านเอามาบอกขายนี่คนไม่อยากซื้อ ดูแล้วมันไม่ดีแหละถ่านชาวบ้านข้างถนนถ่านตะพิบ้า ต้องพูดคำว่า activate activate carbon โอ้ดูมันใช้ของดี เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกถ่านเป็นของไม่ดีนะครับ โดยเวลาไปซื้อก็จะถามว่า iodine number เรียก iodine number ก็คือค่าที่มันถ่านตัวนั้นน่ะทำออกมาตามข้อกำหนดนี้อุณหภูมินี้สารเคมีเนี่ยได้ดูดซับไอโอดีนได้เท่าไหร่ก็ไปตั้งค่า iodine number ตามศัพท์ตามตลาดหรือศัพท์อุตสาหกรรมเรียก iodine number เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบห้าร้อยแปดร้อยหรือเอาไปใช้อีกกระบวนการหนึ่งที่ค่อนข้างดีกว่าใช้สารเคมีคือพอได้ถ่านออกมาจากโรงงานแล้วมันเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง มาไม่ใช่มานั่ง จะยืนจะนอนช่างหัวแม่ชอบพูดติดตา เวลาได้แล้วมามานั่งทำพ่อจะไม่นั่งทำมึงจะยืนทำว่าเรื่องของมึงเป็นไรเลยด้วยสารเคมีเนี่ย เวลาได้เป็นถ่านที่ผ่านการกระตุ้นหรือต่อไปนี้ไม่เรียกถ่านเข้าไปสู่กระบวนการกระตุ้นแล้วถ่านออกมาแล้วได้ออกมาแล้ว ได้เป็น activate carbon แล้วเนี่ยมันต้องมาผ่านกระบวนการเพื่อทำให้สารเคมีที่มันใช้ในการทำปฏิกิริยาเพื่อให้เกิดคุณสมบัติใหม่ออกไปให้หมด ใช้อะไรใช้สารเคมีอะไร ก็ต้องมาล้างมากำจัดสิ่งสกปรก นั่นออกไปเพราะเขาต้องเอาไปทำ ถ่านกรองน้ำถ่านใช้เพื่อ เพื่อชีวิตคนและสัตว์ พืชสิ่งแวดล้อมมันต้องไม่มีสารพิษตกค้าง อันนั้นต้องมีกระบวนการ เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นอีกกระบวนการหนึ่งก็คือเอาถ่านชิ้นเนี้ยที่ผม ทำได้แล้วก็ มีพื้นที่ผิวเท่านี้มีค่าการดูดซับไอโอดีนเท่านี้ เอาไปเข้าสู่กระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งเรียกว่ากระตุ้นโดย ไอน้ำแรงดันสูงไอน้ำแรงดันสูง ไอน้ำ ร้อนไอน้ำร้อนแรงดันสูง ศัพท์ทางช่างศัพท์ทางอุตสาหกรรมเรียก high steam high steam คือสูง high steam steam คือไอน้ำถ้าเป็น low steam แรงดันต่ำก็อยู่ประมาณสาม เค จี per C สามกิโลต่อตารางเซนติเมตร แรงดันแรงดัน ของไอน้ำภายในภาชนะใดภายในท่อภายในถังเลย ถ้าเป็น low steam ถ้าเป็นมาตร มาตรามาตรฐานญี่ปุ่นจะเรียกเป็นกิโล เค จี ขีด C แต่ถ้าเป็น high steam high steam แรงดันภายในภาชนะที่ผิดภายในถังที่ผิดภายในท่อที่มันไหลไปเนี่ย จะมากกว่าสิบหกกิโลต่อตารางเซนติเมตรเมื่อมาจากสาม สามกิโลเป็นสิบหกไอ้กี่เท่าตัว เวลามันส่งไอ้ตัว high steam เนี่ยเวลามันส่งพ่นลงไปตามท่อเนี่ย ถ้ามันรั่วตรงไหนเลยอย่าว่าแต่เสียงเลยอย่าว่าแต่พ่นออกมาเป็นไอน้ำเลยมองไม่เห็นนะ แล้วคลื่นเสียงมันก็เลยที่มนุษย์จะฟังได้มองไม่เห็น มองไม่เห็นเป็นไอน้ำพ่นออกมาเหมือน low steam ถ้า low steam รั่วตรงไหนก็จะเห็นพุ่งออกมาเป็นไอน้ำแต่ถ้า high steam จะไม่เห็นเลย เสียงปี๊ดก็จะไม่ยินคลื่นมันถี่ยิ่งกว่าที่มนุษย์จะรับฟังมันได้ วิธีการเดินตามท่อ ถ้า หน่วยวัดทางต้นทางมันตกมันไม่คงที่มันมีอาการว่าแรงดันมันตกเขาก็รู้แล้วว่าขบวนการส่งไปมันรั่วที่ไหนสักที่ วิธีการแต่ก่อนนี้ลูกทุ่งลูกทุ่งก็คือต้องเอาผ้าเบาๆผ้าเบาๆเบาติดที่ธงแล้วก็เดินชูไปข้างหน้า ชูให้ธงอยู่เหนือมือเลยนะอยู่เลยมือเราไปชูไป ไอ้ผ้ามันห้อยลงมา ถ้ามันรั่วออกมาจากไหนมันจะพ่นปี๊ดมาในผ้ามันก็จะสะบัด แต่ถ้ามือเดินไปถึงปุ๊บก็ไหม้คือ ไม่ใช่ไหม้เลยลูกสุกพองสุกหายสุกหายไปเลยมันร้อนจากร้อยเป็นพันองศาแรงดันสิบหกกิโล เอาถ่านตัวนี้ไปทำกระบวนการกระตุ้นโดย steam high steam นั่นแหละ ก็จะได้ คุณสมบัติที่เปลี่ยนไปพื้นที่ผิวเปลี่ยนไปประสิทธิภาพในการดูดซับไอโอดีนมากขึ้น มากขึ้นใกล้เคียงหรือดีกว่าการไปกระตุ้นด้วยสารเคมี เอาออกมาก็เรียก Activated Carbon เหมือนกัน เวลาได้มา Activated Carbon เหมือนกัน ตอนหลังมา เริ่มมีคำว่า charcoal เพราะมีการทำถ่านไม้ไผ่มากขึ้น แล้วก็มีคนถามผมว่าไอ้ถ่านที่ผมเผาเนี่ยใช่ Activated Carbon ไหมผมบอกไม่ใช่ แต่ถ้าไปสู่ขบวนการอะไรขึ้นมาลักษณะเพิ่มพื้นที่ผิวก็ตามเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับก็ตาม พื้นที่ผิวก็ วิธีก็คือ เอาถ่านนี้ไปทำไงก็ได้บดผงหรือขี้มันหรือทำไงด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยายหลายๆพันเท่าเนี่ย แล้วแผ่มันออก หนึ่งกรัมเนี่ยได้กี่พื้นที่ได้เท่าไหร่เป็นตารางเมตรเป็นตารางเซนติเมตร พื้นที่ผิว ภาษาอังกฤษเรียกพื้นที่ผิวหน้า surface area surface area หรือไม่ก็ประสิทธิภาพในการดูดซับก็โดยการทดสอบโดยให้มันดูดซับไอโอดีน ต่อหนึ่งกรัมมันดูดได้กี่กรัมกี่มิลลิกรัม นี่คือ Activated Carbon เพราะฉะนั้น วันนี้นำเรื่องคำว่า Activated Carbon มาพูดแล้วก็ย้ำว่า หยิบถ่านมาหนึ่งชิ้นแล้วชูจะพูดให้ใครฟังแล้วบอกว่านี่คือถ่าน Activated Carbon ให้คำนึงให้มากว่ามันต้องมีที่ไปมันต้องมีหลักวิชาการต้องให้เกียรติเอ่อพูดคำว่าให้เกียรติก็ได้ ให้เกียรตินักวิชาการนักประดิษฐ์นักคิดค้นที่เขาคิดขึ้นมาแล้วบัญญัติศัพท์ว่า Activated Carbon ไม่ใช่เอามาใช้เอาสิ่งที่เขามีดีเขามีมาตรฐานเขามีการตัวชี้วัด เห็นชัดเจนว่ามันแตกต่างไปกว่าถ่านที่ตาเฒ่าเผาตาผีบ้านั้นเผามันดีขึ้นกว่าเดิม ตาเฒ่านั้นตาผีบ้านั้นเผาได้ ดูดซับไอโอดีนได้สามร้อยสามสิบสามมิลลิกรัม per กรัมแต่เอาไปกระตุ้นแล้วมันได้เป็นห้าร้อยมิลลิกรัมต่อ กรัมเนี่ยต้องให้ ต้องให้กับมาตรฐานของเขาตรงนี้ไม่ใช่ไปหยิบมาแล้วมาพูดว่าไอ้ตัวนี้คือ Activated Carbon แล้วไม่มีตัวชี้วัด ก็เลยย้ำมาพูดตรงๆนะไม่ใช่พูดพล่อยๆไปแล้วไปพูดต่อกันต่อกันไอ้คนฟังไอ้คนไปเผาถ่านต่อก็กูนี่เราเว้ยกะโหลกกะลาเผาสี่ร้อยห้าร้อยองศาบอกคืนนี้ถ่าน Activated Carbon เพื่อ ถ้าบอกถ่านที่กูเผาเนี่ยขายได้กิโลยี่สิบบาท ไม่มีราคาไม่มีคนซื้อพอบอก Activated Carbon ถ่านห่วยแดกไงถ่านกะโหลกกะลาขี้หมาเอาขี้หมามาเผาก็บอกว่า Activated Carbon มันก็เผาได้กิโลละสามสี่ร้อยอย่างเงี้ย ด้วยวิธีความคิดอย่างเงี้ยก็เลยทำให้สินค้าถ่านเนี่ย ไม่มีมาตรฐาน ไม่ได้รับความเชื่อถือแล้วก็ ไม่มีคุณค่าพอไม่มีคุณค่าก็จะไปหาราคาอะไรจากมัน ของมันจะมีราคาก็เมื่อมันมีคุณค่าในตัวมัน จำไว้เลยนะครับ